คลิปนี้เราจะมาดู สถาบัน ราชภัฏเพชรบูรณ์ หรือมราชภัฏเพชรบูรณ์นะครับ ในเส้น 21 นะครับ ระหว่างอำเภอเมืองหล่มสัก ก็จะผ่านสถานที่ราชการต่างๆ เช่น อบจ.เพชรบูรณ์ ที่ว่าการอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ราชภัฏก็จะอยู่ข้างหน้านะครับ ราชภัฏเพชรบูรณ์นี่ก็ มีประวัติการก่อตั้งเมื่อปี 2514 ปัจจุบัน 2565 ก็ 51 ปี เริ่มจาก ผู้ว่าราชการจังหวัดและ ประชาชนพ่อค้าก็อยากจะให้มีสถาบัน การศึกษาระดับอุดมศึกษา ก็เลยไป ยื่นเรื่องต่อกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อก่อนราชภัฏ เรียกวิทยาลัยครูนะครับ สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ มาชมกันครับ นี่โหใหญ่โตนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ชื่อจริงๆ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ เข้ามาก็เป็น ศูนย์ฝึก วิชาชีพด้านหลักการโรงแรมนะครับ นี่อาคารเฉลิมพระเกียรติ ก็เป็น สถาบันราชภัฏที่มีความร่มรื่นมากครับ ไม่ว่าจะต้นไม้มีต้นไม้เยอะแยะครับ นอกจากคณะครุศาสตร์แล้วยังมีคณะนิติศาสตร์ด้วยนะครับ เมื่อก่อนราชภัฏ หรือ วิทยาลัยครูผลิตครูเป็นหลักเดี๋ยวนี้มีเยอะแยะครับ มีศูนย์เรียนรวม มีห้องประชุมเยอะครับ สำหรับศิษย์เก่าก็น่าจะ คุ้นๆกับบรรยากาศครับมีหอพักชายหอพักหญิง นี่นะครับ ร่มรื่นมากครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ครุศาสตร์อยู่นี่นี่เองนะครุศาสตร์ คณะอะไรเนี่ยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ โอ้ นี่เป็นหอพักนะครับนี่โอ้ ย้อนกลับนะครับ เชื่อว่า51ปีนี้มีลูกศิษย์ลูกหาของที่นี่ เป็นบุคคลสำคัญหลายคนแน่นอน นี่อะไร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับอ๋อคณะวิทย์ ทางเข้าก็ประกอบด้วยถนนเส้นหลักนะครับแล้วก็ออกซ้ายขวา ก็ เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏที่ น่าเรียนมากนี่คณะครุศาสตร์นะครับ เป็นคณะหลักของ มหาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะโอ้ ใหญ่ครับ นี่อะไรนี่ นี่เป็น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนโอ้ มีสนามกีฬา สนามบาสเกตบอลสนามเทนนิสตรงนี้ กองพัฒนานักศึกษา เข้ามานี่คณะพละศึกษานะครับ สาขาวิชาพละศึกษา อ๋อ อาคารเรียนนี่ทันสมัยมากครับ อืม อันนี้คณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรมใหญ่นะครับ การเรียนใหญ่โตมากครับอุดม มีความทันสมัยมากครับ สำนักบริการวิทยาการและบริการ เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ อ๋อนี่เกี่ยวกับ ไอทีนะครับคณะวิทยาการ การจัดการนะครับ นี่ใหญ่ครับคณะนี้ คณะวิทยาการการจัดการโอ้ใหญ่ใหญ่ ชอบ สถาบันราชภัฏ Phetchabun หรือมหาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ก็คือ ต้นไม้มีเยอะมากครับใหญ่ครับร่มรื่นมาก หอประชุม ประกายเพชรอ๋ออยู่นี้เป็นหอประชุม เข้ามาดูคณะนิติศาสตร์นะครับ นี่คณะนิติศาสตร์ เป็น มหาลัยที่มีคณะเกี่ยวกับกฎหมายด้วย ข้างหน้านี้คณะครุศาสตร์ โอ้คณะเยอะนะครับ ราชภัฏเพชรบูรณ์เนี่ย มีคณะรัฐประศาสนศาสตร์ด้วยโอ้เยอะจริงๆละคณะของ ราชภัฏเพชรบูรณ์เนี่ย รัฐประศาสนศาสตร์หรือรพศนะครับ เลี้ยวมาที่ข้างหลังรพศรัฐศาสตร์ศาสตร์เนี่ยโอ้ป่าไม้ทั้งนั้นแหละครับนี่ ป่าไม้ป่าไม้ ต้องยอมรับนะครับว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ เป็นมหาวิทยาลัยที่มีคณะพร้อม มีเยอะมากครับตามที่ ผมได้รีวิวไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นี่สุดยอด บรรยากาศต้นไม้ดีมากนะครับ นี่อาคารเฉลิมพระเกียรติ ข้างหน้าเป็นโรงแรม ที่ฝึกงานนะครับโรงแรมราชภัฏนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสถาบัน คณะวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีอ๋อคณะวิทยาศาสตร์อยู่ข้างหน้าเลยครับ โอ้นี่คือเขากำลังทำ ปรับ นั่นอยู่นะครับ คณะวิทยาศาสตร์แล้วก็ ที่สำคัญของราชภัฏเพชรบูรณ์ ก็คือมีปั๊มน้ำมันปตท.เป็นของ ในเขตของมหาวิทยาลัยนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยว เมื่อก่อน เราอาจจะไม่ขายแบบนี้อาจจะไม่มีนะครับแต่นี้มีแน่นอนนะครับนี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์มีปั๊มปตท.ด้วยนะครับนี่ สุดยอดเลยครับของมหาลัยนะครับเนี่ย โอเคครับ มี EV Station ด้วยอ๋อไม่ธรรมดา ที่นี่เป็นสถานีบริการน้ำมัน PTT Station สาขาเพื่อสวัสดิการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะครับ ที่เติมลมก็โอเคนะครับ มีจุดชาร์จ EV ด้วย มี Amazon นะครับ เซเว่นเอาครับ จบการรีวิวสถาบันราชภัฏ เพชรบูรณ์หรือมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์สุดยอด ของสถาบันอุดมศึกษาของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ทันสมัยนะครับ ใครที่จะมาเรียนก็มาเรียนได้นะครับ